ก็เป็นที่ทราบกันอยู่ว่าหน่วยงานข่าวกรองของหลายๆประเทศนะครับรวมทั้งของสหรัฐก็เคยเตือนเอาไว้ก่อนหน้านี้ว่า ISIS-K นั้นคงจะพยายามปฏิบัติการในลักษณะนี้ในหลายประเทศนะครับเพราะว่าเป็นกลุ่มการก่อการร้ายซึ่งยังขจัดไม่สิ้นซากนะครับแล้วก็เป็นกลุ่มการก่อการร้ายซึ่งมีสำนักงานใหญ่ซึ่งอยู่ที่ประเทศอัฟกานิสถานนะฮะสำนักงานใหญ่ที่ประเทศอัฟกานิสถานเนี่ยของ ISIS Khorasan Province เนี่ยได้เติบโตนะฮะเติบโตแล้วก็พยายามที่จะประกาศศักดาว่าเป็นองค์การการก่อการร้ายระหว่างประเทศ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าไม่ควรที่จะไปเรียกกลุ่มนี้ว่ากลุ่มรัฐอิสลามอะไรเพราะว่ามันเป็นการไปเรียกชื่อซึ่งเขาต้องการแล้วก็เป็นการไปขนานนามเพื่อทำให้ดูเหมือนว่ากลุ่ม ISIS-K เนี่ยซึ่งเป็นกลุ่มการก่อการร้ายเท่านั้นเนี่ย มีความชอบธรรมทางด้านศาสนานะฮะพอไปเรียกตามชื่อนั้นที่สื่อมักจะเรียกเนี่ยมันไปให้ความชอบธรรมโดยการอ้างอิงความชอบธรรมทางคำสอนทางศาสนาซึ่งยังไงยังไงมันก็ไม่มีความชอบธรรมกลุ่ม ISIS-K นั้นปฏิบัติการโจมตีพื้นที่ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เป็นพื้นที่เคารพบูชาของคนซึ่งนับถือศาสนาอิสลามนะฮะโจมตีไม่เว้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นในโบสถ์ในมัสยิด ISIS-K คือกลุ่มการก่อการร้ายแล้วก็ไม่ได้มีความเป็นรัฐอิสลามใดๆนะอย่างไรก็ดีก็ ISIS-K เนี่ยก็ได้เติบโตในยุคสมัยก่อตั้งในปี 2014 แล้วก็ในระยะหลังในช่วงซึ่งสหรัฐอเมริกาถอนทหารออกจากอัฟกานิสถานเนี่ยมันก็ยิ่งเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆเพราะว่าในช่วงที่สหรัฐอเมริกาอยู่ในอัฟกานิสถานเนี่ยทหารสหรัฐก็ได้ร่วมกับกลุ่มตาลิบันนะฮะในการปราบปรามกลุ่ม ISIS-K อย่างมีประสิทธิภาพเอาจริงๆแล้วเนี่ย ISIS-K เนี่ยพีคในช่วงปี 2018 นะฮะแล้วก็มีการปฏิบัติการในหลายประเทศแต่ว่าระยะหลังเนี่ยในช่วงตั้งแต่ปี 2018 จนถึง 2021 เนี่ยถือว่าเป็นช่วงขาลงเพราะว่าเจอตาลิบันกับสหรัฐอเมริการ่วมมือกันปราบนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ดีพอสหรัฐอเมริกาถอนทหารออกในปี 2020 หลังจากนั้นเนี่ยพอตาลิบันขึ้นมาปกครองเนี่ยตาลิบันเขาก็มีเรื่องอื่นซึ่งเขาให้ความสนใจนะฮะก็มีปัญหาการเมืองภายในเยอะแยะมากมายในการปกครองก็เลยไม่ได้มีเวลาในการที่จะมานั่งจัดสรรพกำลังในการที่จะล้างบางเครือข่าย ISIS-K นี้แล้วก็ ISIS-K ก็เลยสามารถไปปฏิบัติการการก่อการร้ายที่ประเทศอิหร่านได้ด้วยนะฮะ ISIS-K เขาต้องการที่จะโชว์ความเป็นอินเตอร์ความที่เขาเหมือนกับว่าเป็นตัวท็อปของกลุ่มการก่อการร้ายในยุคปัจจุบันนะฮะในยุคสมัยในปัจจุบันที่ ISIS ไม่ได้อยู่ภายใต้อดีตผู้นำอย่างอบูบักกาอัลบักดัดดีแล้วซึ่งเสียชีวิตไปแล้ว นะ ISIS-K ก็พยายามที่จะทำตัวให้เหมือนเป็น top dog นะฮะ top dog แล้ว ISIS-K ก็เลยไปปฏิบัติการกับการก่อการร้ายโดยการไปโจมตีเป็นพิธีรำลึกถึงการสูญเสียของคาซัม โซโลมานีอดีตมือขวาของผู้นำสูงสุดของอิหร่านงานนั้นเนี่ยเป็นการปฏิบัติการของ ISIS-K ก็สร้างความไม่พอใจอย่างมาก ให้กับรัฐบาลของอิหร่านมัน ISIS-K นี่โจมตีโดยที่ต้องการที่จะโชว์ความเป็นเหมือนกับว่าไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใด นับถือในลัทธิที่มองว่าประเทศทุกประเทศในโลกนั้นร่วมกดขี่ข่มเหง ประชาชนชาวมุสลิมอะไรเงี้ยแต่ว่าประเด็นก็คือว่า ไปมา ISIS-K ปฏิบัติการแต่ละรอบเนี่ยชาวมุสลิมตายเป็นเบือ นะครับแล้วก็ ISIS-K ก็มองด้วยว่า ทั้งอิหร่านทั้งรัสเซียเนี่ยก็มาร่วมขบวนกับสหรัฐอเมริกาอะไรเงี้ย แล้วร่วมขบวนกับปากีสถานด้วยอะไรเงี้ยกับอัฟกานิสถานในการกดขี่ข่มเหงชาวมุสลิมทั่วโลกอะไรเงี้ยซึ่งก็ นะครับมันเป็น story ซึ่งเขา เล่าให้ตนเองฟังเพื่อสร้างความชอบธรรมในการปฏิบัติการซึ่งมันไม่มีความชอบธรรมนะฮะมันเป็นการเคลื่อนไหวของอนารยชนนะฮะ ก็คราวนี้ถ้าดูในรายงานก่อนหน้านี้ที่ผมสรุปให้ฟังเมื่อคืนนี้เนี่ย ISIS-K เนี่ยตามรายงานของ Reuters แล้วก็ Al Jazeera ตามที่ The Standard สรุปมา The Standard เขาเขียนว่า Islamic State Khorasan Province นะฮะตั้งตามชื่อเก่าที่ใช้เรียกภูมิภาคนี้ ซึ่งรวมไปถึงบางส่วนของอิหร่านเทิร์กเมนิสถาน และอัฟกานิสถานก่อตั้งขึ้นในอัฟกานิสถาน ในภาคตะวันออก ของอัฟกานิสถานตั้งแต่ช่วงปลายปี 2014 แล้วก็สร้างชื่อเสียงอย่างรวดเร็วในเรื่องของความโหดร้ายสุดโต่ง ISIS-K เป็นหนึ่งในเครือข่ายระดับภูมิภาคที่ก่อการร้ายมากที่สุด โดยสมาชิกกลุ่มมีจำนวนสูงสุดนะฮะในปี 2018 ก่อนที่จะลดลงจากการถูกกวาดล้างโดยตาลิบันและกองทัพสหรัฐ ที่ผ่านมาสหรัฐอเมริกาก็จับตามองดูอยู่ว่ากลุ่มนี้นั้นเป็นภัยคุกคามอย่างต่อเนื่องขนาดไหน แล้วก็สามารถปฏิบัติการการก่อการร้ายในมาตุภูมิของสหรัฐอเมริกาได้หรือไม่ไมเคิลคูริล่านะฮะผบ.เซนคอมนะฮะซึ่งก็ใหญ่สุดใหญ่สุดแล้วนะฮะระดับที่คุมกำลังวางแผนนะยุทธศาสตร์ Central Command ทั้งหมดนะซึ่งเป็น command ซึ่งสำคัญที่สุดในโลกนะของสหรัฐเนี่ยผบ.เซนคอมเขารายงานต่อสภาคองเกรสก่อนหน้านี้ ในเดือนมีนาคมปีที่แล้วตอนที่เขาได้ถูกเรียกตัวไปให้การเนี่ยเขาบอกว่า ISIS-K นั้นกำลังพัฒนาขีดความสามารถในการปฏิบัติการภายนอกประเทศ ก็คือภายนอกจากโซนอัฟกานแล้วก็ปากีเนี่ยเขาต้องการที่จะโชว์ว่าเขาอินเตอร์ระดับที่อัลเคดาเคยเป็นอะไรเงี้ยนะฮะเขาต้องการยกระดับตนเองขึ้นมาเป็นเหมือนกับ ทั้ง ISIS และอัลเคดาที่ได้เคยสร้างชื่อ สิ่งที่สำคัญสำหรับกลุ่มพวกนี้คือการสร้างชื่อ มันเป็นการประกาศศักดาจารึกลงไปในประวัติศาสตร์ ว่าเขาได้ทำในบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งเปรียบเสมือนเป็น Freedom Fighter นะฮะมันเป็นความพยายามที่จะได้เครดิตกับทุกเรื่องนะฮะเพราะฉะนั้นคุณสังเกตดูทำไมประธานาธิบดีปูตินไม่
Это акция
เอ่ยถึงกลุ่มนี้โดยในนาม
устрашения, как я уже сказал.
ไม่ ต้องการที่จะให้ความชอบ
И сразу же возникает вопрос,
ธรรมว่ามันเป็น ISIS-K ในการปฏิบัติการในรอบนี้ประธานาธิบดี
кому это выгодно? Это злодеяние может быть лишь звеном в целой серии попыток
ปูตินใช้คำว่าพวกสุดโต่ง radical extremist อะไรเงี้ย
Тех, кто с 2014 года воюет с нашей страной
ก็เพราะว่าประธานาธิบดีปูตินทราบดี ว่ายิ่งเอ่ยชื่อเนี่ยมันยิ่งเป็นการให้แต้มเพราะกลุ่ม
руками неонацистского киевского режима.
การก่อการร้ายเขาต้องการเก็บแต้มแต่ว่าถ้าประธานาธิบดีปูตินให้แต้มก็คือบอกว่าใช่ที่
А нацисты, как хорошо известно, никогда не брезговали использовать самые грязные и бесчеловечные средства.
ตายเป็นเบือร้อยกว่าคนที่ คอนเสิร์ตเนี่ยเป็นฝีมือกลุ่มการก่อการร้ายชื่อนู้นชื่อนี้นะมันเป็นการยอมรับและเป็นการให้แต้มนะเหมือนเวลามีวัยรุ่นไปกราดยิงอ่ะถ้าเกิดสื่อลงชื่อให้ลงภาพให้เนี่ยไอ้วัยรุ่นคนนั้นอ่ะมันจะดีใจเพราะว่ามันเลวนะฮะมันเลวคือมันต้องการที่จะโชว์ให้โลกได้เห็นว่ามันชื่ออะไรและมันยิงใครตายได้กี่คนนี่คือวิธีในการปฏิบัติของความชั่วร้ายนะฮะเพราะฉะนั้นยิ่งเอ่ยนามยิ่งให้เครดิตยิ่งสื่อรายงานแนวสไตล์ไทยมุงอะไรเงี้ยซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นนะฮะในสมัยก่อนอัลเคด้าปฏิบัติการทีเนี่ยหรือไอซิสปฏิบัติการทีมันก็ดีอกดีใจอ่ะเพราะว่าประธานาธิบดีบุชหรือประธานาธิบดีโอบามาก็จะประกาศให้โลกได้รู้เลยว่ากลุ่มนี้เป็นผู้ปฏิบัติการ ไอ้กลุ่มซึ่งปฏิบัติการมันก็ดีใจว่าได้ลงข่าวอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันเหมือนเหตุการณ์กราดยิงแต่ละรอบนะฮะ แต่ละคนต้องการที่จะสร้างชื่อบังเอิญความชั่วร้ายมันก็ต้องการสร้างชื่อในมุมซึ่งต้องการที่จะสถาปนาตนเองขึ้นมาเป็นฝ่ายซึ่งกล้าสู้กับสิ่งที่ถูกเรียกว่าเป็นจักรวรรดินิยมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะกลับมาอ่านที่ The Standard เขาสรุปเขาบอกว่าคาดว่า ISIS-K จะสามารถโจมตีผลประโยชน์ของสหรัฐและชาติตะวันตกนอกอัฟกานิสถานได้ภายในช่วงเวลา 6 เดือนอันนี้ตอนให้การรอบที่แล้วเดือนมีนาคมคือมันโตขึ้นมาเรื่อยๆในช่วงซึ่งแน่นอนรัสเซียพุ่งเป้าไปที่สงครามที่ยูเครนสหรัฐอเมริกาก็รับภารกิจในการ back up อิสราเอลในตะวันออกกลางหลายเรื่องเนี่ยมันทำให้ความสนใจหลักเนี่ยไม่ได้อยู่ที่สงครามกับการก่อการร้ายเปรียบเสมือนในยุคของอดีตประธานาธิบดีจอร์จ W. บุช เพราะฉะนั้นเขาเรียกว่า the world's attention เนี่ยมันอยู่ที่การสู้รบกันระหว่างประเทศตอนนี้ความสนใจของผู้นำของหลายๆประเทศเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในเรื่องของการสู้กับกลุ่มการก่อการร้ายเช่นเคย เหมือนในยุค War on Terror นะเพราะฉะนั้นก็การที่หลายประเทศพุ่งเป้าความสนใจไปที่เรื่องซึ่งไม่ใช่การก่อการร้ายเนี่ย ISIS-K ก็ค่อยๆเติบโตขึ้นมาจำได้ไหมครับที่ผมบอกท่านผู้ชมว่าเวลามีสงครามปกติconventional war ระหว่างประเทศอย่างเช่นยูเครนและรัสเซียเนี่ยกลุ่มที่ได้จะเป็นกลุ่มสุดโต่งซึ่งเป็นกลุ่มการก่อการร้ายเพราะว่ากลุ่มพวกนี้เขาก็จะมีโอกาสได้เข้าถึงอาวุธ ยุทโธปกรณ์ซึ่งขายในตลาดมือสอง นะครับสิ่งนี้ได้ค่อยๆเกิดขึ้นมาเป็นระยะระยะแล้วนะฮะ เมื่อต้นปีที่ผ่านมาทางการสหรัฐได้ข้อมูลยืนยันว่า ISIS-K เป็นผู้ก่อระเบิด2ครั้งซ้อนในอิหร่านนะครับซึ่งตอนนั้นอเมริกาเนี่ยสื่อสารทางด้านข่าวกรองกับอิหร่านอยู่นะครับแล้วก็เตือนถึงเหตุการณ์ที่จะมีการปฏิบัติการที่พิธีรำลึกการจากไปของนายพลคาเซม โซเลมานีด้วย แล้วทางการอิหร่านก็ทราบว่าอเมริกาเนี่ยไม่ได้สนับสนุนในภารกิจในรอบนี้นะไม่ได้สนับสนุนภารกิจในการโจมตีพิธีรำลึก การจากไปของคาเซม โซเลมานีอันนั้นเป็นฝีมือ ISIS-K นะครับทางการอิหร่านก็ทราบล่วงหน้าโดยที่อเมริกาแจ้งไป ในรอบนี้เนี่ยทางการข่าวกรองสหรัฐเนี่ยนะฮะได้แจ้งให้รัสเซียได้ทราบนะครับ ว่าจะมีการปฏิบัติการจริงๆแล้วมันเป็นการแจ้งในภายในเบื้องหลังแล้วก็มีการแจ้งอย่างตรงไปตรงมาด้วยเพราะว่ากระทรวงต่างประเทศสหรัฐเขาเตือนแล้วว่าจะมีการปฏิบัติการในรัสเซีย มันแค่ไม่ชัดว่าจะปฏิบัติการที่ไหนนะครับแต่ว่าถ้าจะถามว่า ISIS-K พุ่งเป้าไปที่รัสเซียมาสักพักใช่ไหม ใช่ เพราะว่าเขาได้กล่าวในโฆษณาชวนเชื่อในโซเชียลมีเดียออนไลน์ของเขาถึงรัสเซียบ่อยแต่ผมคิดว่าจริงๆแล้ว ISIS-K เนี่ยเขาโจมตีรัสเซียเพราะว่ารัสเซียณเวลานี้กลายเป็น easy target เทียบกับเมื่อก่อนเพราะว่ารัสเซียก็ไปให้ความสนใจกับการสู้รบในยูเครนมากจนเกินไป นะครับเพราะฉะนั้นในรอบนู้นที่อิหร่านเนี่ยนะฮะคนตายไปประมาณเกือบ100คนนะครับแล้ว ISIS-K ก็เคยออกมาอ้างความรับผิดชอบในเหตุการณ์ระเบิดฆ่าตัวตายหรือ Suicide Bombing ที่โจมตีสถานทูตรัสเซียที่กรุงคาบูไปแล้วเมื่อปี 2022 ทางกลุ่มยังเคยอ้างความรับผิดชอบเหตุโจมตีสนามบินนานาชาติในกรุงคาบูเมื่อปี 2021 ด้วยซึ่งทำให้ทหารสหรัฐ 13 นายและพลเรือนอีกจำนวนหนึ่งเสียชีวิตความพยายามของตาลิบันในการเอาชนะกลุ่มนี้ส่งผลให้จำนวนเหตุโจมตีในอัฟกานิสถานลดลงนะฮะเหตุระเบิดในอัฟกานิสถานยังไม่หายไปโดยก่อนเกิดเหตุที่รัสเซีย1วันมีรายงานว่า ISIS-K เนี่ยอ้างความรับผิดชอบในเหตุการณ์ระเบิด Suicide Bombing บริเวณหน้าธนาคารแห่งหนึ่งในเมืองกันดาฮาซึ่งก็ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตในรอบนั้นที่กันดาฮาเนี่ยไปอย่างน้อย3คนนะฮะนั้นที่อัฟกานิสถานแล้วก็มีการบาดเจ็บ12คนจริงๆแล้ว ISIS-K ได้ แสดงท่าที
Мы видим также, что
ต่อต้านประธานาธิบดีปูตินมาพักหนึ่งแล้วนะฮะนัก
США по разным каналам пытаются убедить своих сателлитов
วิชาการอย่างเช่นโคลินคลาร์กที่สถาบันฟู
и другие страны мира в том,
ซานเซ็นเตอร์นะฮะที่ปรึกษา
что по их разведданным
ด้านความมั่นคงของรัฐบาลสหรัฐด้วยเนี่ย
киевского следа в московском теракте якобы нет.
โคลินคลาร์กเขาบอกว่า ISIS-K มักจะวิพากษ์วิจารณ์ประธานาธิบดีรัสเซีย
Что кровавый теракт совершили последователи ислама, члены запрещенной в России организации ИГИЛ.
ในการทำโฆษณาชวนเชื่อ ออกมาเป็น ระยะระยะส่วนไมเคิ ลคูเกิลแมนนะครับจาก Wilson Center เนี่ยเขาบอกว่ากลุ่ม
Мы знаем,
ISIS มองว่ารัสเซียเป็น
чьими руками было совершено это злодеяние против России и ее народа.
ประเทศซึ่งไปสม รู้ร่วมคิดในกิจกรรมที่ กดขี่ข่มเหง ชาวมุสลิมอยู่เป็นประจำกลุ่มนี้ยังถูกนับว่าเป็นหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มติดอาวุธในภูมิภาคเอเชียกลางที่แสดงความไม่พอใจต่อต้านรัสเซียมูรัตอิสลานซึ่งเป็นนักวิเคราะห์ทางทหารและก็อดีตนายพลของกองทัพตุรกีเขาก็บอกว่ารัสเซียเนี่ยอยู่ในซีเรียแล้วกลุ่ม ISIS-K ก็มองว่ารัสเซียเข้ามาปกครองอย่างไม่เป็นธรรมนะฮะประเทศซีเรียด้วยก็คือเอาเป็นว่ากลุ่มการก่อการร้ายบางกลุ่มยกตัวอย่างอย่าง ISIS-K เนี่ยเขาตีความไปว่ารัสเซียก็เหมือนกับอเมริกาเป็นแบบประเทศใหญ่มหาอำนาจซึ่งเข้ามากดขี่ข่มเหงพี่น้องประชาชนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็จะเป็น story นั้นนะฮะมันก็เป็นการหาเหตุผลหาความชอบธรรมในการเคลื่อนไหวของตนเองนะฮะแต่ว่าปัญหาของการปฏิบัติการในรอบนี้ก็คือว่าบางทีเนี่ยนะฮะมันก็จะทำให้คนซึ่งติดตามสถานการณ์แล้วก็ไปมองว่าอเมริกาอยู่เบื้องหลังไอซิสจริงๆแล้วอเมริกาเนี่ยตอนที่บุกเข้าไปในอิรักเนี่ย ได้ไปสร้างความผิดพลาดเยอะแยะมากมายในช่วงที่โค่นซัดดัมฮุเซนแล้วก็ไป ประกาศที่จะสู้รบกับกลุ่มทหารหลายกลุ่มเหลือเกินจนในที่สุดกลุ่มทหารหลายกลุ่มเนี่ยก็ถูกคัดกรองออกจากกองทัพใหม่ที่อเมริกาไปสร้างในอิรักในยุคนั้นแล้วก็เลยมีนักรบบางกลุ่มเขาไปลงเรือลำเดียวกันกับกลุ่มการก่อการร้ายซึ่งปฏิบัติการในประเทศอิรักอยู่แล้วก็เป็นหนึ่งในจุดเริ่มต้นของไอซิสนะครับตอนที่อาบูบักกาอัลบักดาดีถูกขังอยู่ในเรือนจำในอิรักเนี่ย ก็ได้มีการวางแผนในการก่อตั้งองค์กรนี้ที่จะรื้อฟื้นคืนชีพสิ่งที่เขาเชื่อว่ามันเป็นคาลิเฟตเดิมซึ่งไอ้คาลิเฟตในอดีตมันก็คงจะมีนะฮะความยิ่งใหญ่ของอาณาจักรซึ่งเป็นอาณาจักรสำหรับชาวมุสลิมในอดีตเนี่ยมีจริงนะฮะแต่ว่ามันเป็นอาณาจักรซึ่งปกครองได้อย่างเป็นธรรมมันไม่ใช่อาณาจักรซึ่งปกครองด้วยความเหี้ยมโหดแบบแนวกลุ่มการก่อการร้ายปกครองแบบซาดิสอย่างไอซิสเนี่ยนะฮะมันไม่ได้เป็นอย่างนี้คือไอ้ปัญหาของทั้งหมดนี้ก็คือว่าคำว่า องค์คาลิฟ หรือกะลิบหรือคาลิเฟตเนี่ยมันถูกทำให้เป็นเรื่องซึ่งแบบฟังออกมาแล้วเป็นเรื่องลบๆไปหมดเลยฟังออกมาแล้วเป็นเรื่องลบๆทั้งๆที่คาลิเฟตในยุคสมัยโบราณที่ปกครองอย่างเป็นเรื่องเป็นราวโดยผู้นำซึ่งปกครองอย่างเป็นธรรมนะฮะคือไม่ได้มีการเลือกตั้งเสรีประชาธิปไตยแบบโลกปัจจุบันอะไรแต่ว่าก็ยังมีการปกครองอย่างเป็นธรรมแล้วก็มีการเจริญเติบโตทางด้านเทคโนโลยีอะไรเงี้ยคาลิเฟตในยุคสมัยก่อนเนี่ยมันมีจริงแล้วมันก็ทำได้ในยุคนั้นแต่ว่ามันไม่ใช่ไอซิสสถาปนาตนเองขึ้นมาแล้วก็ฆ่าตัดคอทุกคนซึ่งเห็นต่างนะฮะเพราะฉะนั้นก็อันนี้ผมแค่นำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้เพราะว่ามันมีหลายๆทฤษฎีเหลือเกินผมไม่เชื่อว่าอเมริกาไป back ให้ ISIS-K เนี่ยปฏิบัติการในรัสเซียเพราะว่าอเมริกาปฏิบัติการโดยตรงในกรุงมอสโกไม่ได้ผมเข้าใจดีว่านี่เป็นทฤษฎีหนึ่งที่มีคนเชื่อว่าอเมริกาเนี่ยคือฝ่ายจ้างวาน ISIS-K มันไม่ได้เป็นเช่นนั้นแต่ว่าสหรัฐอเมริกาผิดพลาดในการบุกเข้าไปแล้วก็เปลี่ยนแปลงการปกครองในอิรักซึ่งนำมาสู่การให้กำเนิด ISIS อันนั้นจริงนะโดยทางอ้อมมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในยุคของทั้งบุชแล้วก็โอบามาด้วยต่อเนื่องแต่ว่าบุชมากกว่าโอบามาไม่ใช่โอบามาด้วยซ้ำไปแต่ว่าสถานการณ์ซึ่งมันเป็นอย่างวันนี้ที่มีการฆ่าอย่างอำมหิตผู้บริสุทธิ์ซึ่งไปดูคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยในชานเมืองของกรุงมอสโกเนี่ยอันนี้ไม่ว่าจะเป็นกองทัพรัสเซียกองทัพสหรัฐเขาไม่ทำกันนะครับอันนี้คือต้องเป็นกลุ่มการก่อการร้ายซึ่งอำมหิตล้วนๆนะครับแล้วก็ไม่มีความชอบธรรม